อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกม Vietcong 2 เกมเวียดนามดีๆ ที่คนไทยหลายคนอาจจะไม่รู้จัก อย่างแรกนะครับ เกมนี้เนี่ยสนุกแน่นอนเพราะการันตีโดยผู้พัฒนาอย่าง 2K Games นั่นเองนะครับ โดย Vietcong 2 นะครับก็เป็นภาคต่อจาก Vietcong 1 นะครับ การเล่นก็ไม่ได้ซับซ้อนก็เป็นแนว First Person Military Shooter แนวยุคเวียดนามนะครับ แต่จุดเด่นก็คือในภาคนี้เนี่ยจะมีความอลังการที่มากขึ้นนะครับ ก็คือฉากเนี่ยเราจะได้ออกจากตัวป่าละในภาคที่1เนี่ยจะเน้นเป็นตัวป่าซะมากนะครับแต่ Vietcong 2เนี่ยมันจะมีความเป็นหนังคล้ายๆหนังแอคชั่นก็คือจะมีฉากที่เราเนี่ยต้องสู้กับกองกำลังของเวียดนามเหนือนะครับในเมืองด้วย ที่ผมชอบมากก็คือเขาทำปืนออกมาได้ดีนะครับ ในส่วนของแรงถีบปืนการเคลื่อนที่ต่างๆของ NPC เนี่ยมีความสมจริงเรียกได้ว่าถ้าเพื่อนเราโดนยิงนะครับก็จะมีเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยมาช่วย หรือเรากำลังโดนยิงอยู่แล้วมีศัตรูเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าจะมี NPC ตัวอื่นมาช่วยยิงเหมือนกันนะครับและที่สำคัญที่ผมชอบคือเรามีโอกาสได้ใช้ปืนอย่าง AK-47 นะครับการยิงเนี่ยก็ระทึกตื่นเต้นเร้าใจนะครับไม่ได้ยิงโดนกันง่ายๆ ก็ลองไปหามาเล่นนะครับ